ผู้ใดมาอีกล่ะ วัดทันนี้ อ๋อโอเค อ๋อโอเคโอเค thank you my love มา เลือดจะไม่เต็มเลยเห็นปะ อัน เพื่อนนั่นส่งของมาให้เด่นผู้รีวิวไงสิว่าเป็นคอลลาเจนบ่นี่เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งสงสัยคอลลาเจน ไปเอากล่องมาถ่ายให้เพื่อนพร้อมเอาของถึงแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาแล้วมาแล้ว พริกกระแซบ เดี๋ยวขอถ่ายรูปมันนี่ก่อน เห็นบ่ ถ่ายรูปก่อน เพื่อนนั่นส่งของมาให้ยายชมพู่รีวิว ไปส่งมาเห็นเล่าก่อนเปิดออกก่อนมันเห็นอย่างเพราะว่าหลายเจ้าไง เดี๋ยวส่งไปผิดเจ้าอีกเปิดออกก่อนนะมันเป็นนั่นคอลลาเจนหรือว่าเป็นอาหาร นี่เป็นคอลลาเจนอยู่ มันจะผู้ใดสิให้ยายชมพู่รีวิวสินค้าให้ ราคาคุยกันเอง เพราะไม่คุยกันเองราคาคุยกันได้ ให้รีวิวสินค้าหรือให้แชร์โพสต์ตั้งสิมาเลย รับทุกงาน พายุว่างๆไหมจ้าอันนี้ก็โดนพ่อใหญ่ด่าพ่อใหญ่บอกว่าคอยให้เจ้าอยู่ซื่อๆเจ้าก็บ่อยู่ซื่อๆหาจะเรียนเจ็บโตหู้จักว่าจะของเงินซุ่มซ่ามซุ่มโอนว่าแล้วคอลลาเจนอีหลี หูว่าจะของซกลกส้นล้นเห็นบ่คอลลาเจน อันเพิ่นส่งมาให้ยายผู้รีวิวว่าเพิ่นส่งมาหลายแท้ พุ่นน่ะคอลลาเจนนี่แล้วอย่าลืมเลยจ้ะ นี่ผู้ใดอยากสวยอยากงาม กินแล้วผิวสวยผิวใสแล้วก็อันแก้โรคนี่อย่างกับคนอื่นเวลาเจ็บกระดูกเจ็บข้อนะเจ็บข้อเจ็บกระดูก เจ็บกระดูกเจ็บกระเดี่ยวเจ็บข้อเนี่ยดื่มคอลลาเจนเนี่ยดื่มคู่กันเนี่ยเป็นสีชมพูสีส้มดื่มคู่กันเนี่ยมันจะเห็นผลเร็วมากนะอย่าลืมนะหนึ่งกระป๋อง390 บาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะมีคอลลาเจน นะเอาไว้ก่อนหนึ่ง นี่สองสี่ หกเพิ่นส่งมาหกกระป๋องบ่อย่าลืมนะจ๊ะเด้อนี่บ่ คอลลาเจน เชอร์มานซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง390 บาทอย่าลืมนะจ๊ะเด้ออย่าลืม ขายดีขายดีขายดีอีหลีเพราะว่ามันดีไงกินให้พ่อใหญ่กินยาชมพู่กินกินยามมื้อเช้าหรือกินน้ำได้ก็ได้ แล้วก็อันนี้มันอีหยังเนาะอ๋ออันนี้เป็นนั่นโกโก้ เป็นโกโก้เห็นปะ เป็นโกโก้เดี๋ยวสิแกะเบิ่งก่อนโกโก้โกโก้นี่ยังผู้ยังว่าท่านได้อัน โปรโมทยังว่าท่านได้รีวิวให้เพิ่นเลยเพราะเพิ่นกำลังส่งมา แล้วก็อันคอลลาเจนสีส้มนี่ยังพูดกับว่าท่านได้รีวิวให้เพิ่น นี่ มาเพิ่นส่งมาให้รีวิวผู้ใดสิให้ยังผู้รีวิวสินค้าให้ส่งมายังผู้สิรีวิวสินค้าให้ราคาบอกราคาก็แล้วแต่พวกเจ้าสิตั้งให้ยายชมพู่ยังผู้เว้าง่าย ยังผู้เป็นกันเองเว้าง่ายง่ายเด้ นี่เป็นโกโก้โกโก้แบบซอง กินแล้วไม่อ้วน กินแล้วหุ่นสวยเช้งกระเดะโกโก้โกโก้นะคะ โกโก้นี่ซองจักบาทอันจักบาทพูดเลยต้องเขียนไปถามเพิ่นว่าเพิ่นขายจังได นี่ กล่องเพิ่นส่งมาให้3กล่องกล่องหนึ่งก็มีประมาณ5ซองอย่าลืมนะจ๊ะเด้อเชอร์มานคอลลาเจนผู้ใดสนใจก็ add มาหายายชมพู่ add มาหายายชมพู่ยายชมพู่ก็สิบอกว่าให้ซื้อจังไดจังไดจังไดเนาะจ๊ะเนาะนี่มา โกโก้ โกโก้เนี่ยเห็นบ่นี่ เพิ่นส่งมาให้ ยายชมพู่รีวิวโฆษณาโปรโมทสินค้าให้เพิ่นนะจ๊ะเนาะ มันดีจริง ของเขาดีจริงๆคือว่านะไว้นี่ก่อน